อยากกลับบ้านใจจะขาดนะ <laughs> มานั่งรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆวางไว้ก่อนวาง <laughs> อันนี้มีประชุมคณะกรรมการมูลนิธิ แล้วก็ดันมีกิจนิมนต์ซ้อนเข้ามาอีก นะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ คุณครู ทั้งบ้านนะพ่อกับครูลูกครูลูกเขยก็ครู นะ พระที่ไปด้วยก็มีแต่พระใหม่พระเก่าก็นั่งประชุมกันอยู่ ทำไงอ่ะ ก็หนังสือไป สือสวดมนต์ของวัดนี่ไปด้วย แจกคนละเล่มช่วยพระสวดนะ <laughs> โยมก็ช่วยกันแข็งแรงดี สวดไปก็อธิบายไปบทนี้หมายถึงอะไรบทนี้หมายถึงอะไร <laughs> ง่ายดี นะไม่ต้องสวดเยอะ สวดพอหอมปากหอมคอ อันนั้นเป็นจุดบอดของชาวพุทธนะบางทีเราชอบพิธีกรรมกันจังเลย นอนพระไปจะได้ เป็นสิริมงคล สิริมงคลตรงไหนเนี่ย นะ นิมนต์พระไปนอน สักสามคืน <laughs> จะได้เป็นสิริมงคลมากกว่านั้น นะ ก็เลยอธิบายให้ฟังว่าสิริมงคลจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า คนในบ้านเป็นคนดี นะสามีก็เป็น สามีเทวดาภรรยาก็เป็นเทพธิดาอย่างเงี้ยนะ นะไม่ใช่ผีเน่าก็ลงผุ <laughs> ยิ่งพากันแย่ตกต่ำก็ไม่ใหญ่ นะ เนี่ยถ้าเราติดอยู่แค่พิธีกรรมนะโดยที่ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจว่าแท้จริงแล้วชีวิตเราเนี่ยมันดำเนินไปตามกรรมที่เรากระทำนั่นแหละไม่ใช่พิธีกรรม นะถ้าทำกุศลกรรมมันก็พาให้เรา ชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นนะถ้าทำอกุศลกรรมชีวิตก็ตกต่ำลงแค่นั้น นะไม่ใช่พาไปทำพิธีแล้วก็ คนที่อยู่ในบ้านก็ ทำตัวแย่อย่างเงี้ยนะก็ไปกันไม่รอดแค่นั้นเอง นะแต่โชคดีว่าคนที่มานิมนต์ไปก็ สนใจเรื่องนี้ทั้งสามีภรรยาตอนเย็นก็มาสวดมนต์ทำวัดกับพระ อยู่หลายรอบ ที่ไม่ใช่คนแถวนี้ไม่เคยมาด้วยซ้ำไปไม่รู้มายังไงเหมือนกันมาตาม เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของวัดนะ มานั่งสวดมนต์ด้วยอยู่หลายครั้ง แล้วก็รู้สึกว่ามีศรัทธาดีนะ นะสวดมนต์แล้วก็เข้าใจนะเวลาพระอธิบายให้ฟังว่าแต่ละบทหมายถึงอะไรเป็นต้น นะ อ่ะเดี๋ยวตอบปัญหากันเนาะ เดี๋ยวนี้มีวิสัยทัศน์นะสายตายาว <laughs> มองการไกลเลยเดี๋ยวนี้ เวลาเราเดินจงกรมเราสวดอิติปิโสไปด้วยได้ไหม แต่ใจเราจะอยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าเราเดินจิตไปคิดเรื่องอื่น อะไรเนี่ย ให้ดึงสติกลับมาให้อยู่กับปัจจุบันถูกไหมคะถูกแล้วเดี๋ยวจะสวดบทอะไรก็ไม่ได้สำคัญหรอกอันนี้มันแค่ เครื่องมือกำกับจิตแค่นั้นเองให้มันอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน นะแม้กระทั่งต่อให้อยู่กับลมต่อให้รู้ลมหายใจก็อย่าไปอยู่กับลมหายใจนะแต่ให้อยู่กับปัจจุบันขณะรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ นะเพราะในขณะที่ลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ได้แปลว่ามีแต่ลมหายใจอย่างเดียวมีอารมณ์อื่นกระทบเข้ามาด้วยนะอารมณ์หายใจเป็นตัว ดึงจิตเอาไว้ในขณะเดียวกัน อารมณ์อื่นที่เข้ามากระทบก็รับรู้ไปด้วย นะรับรู้อารมณ์ที่มากระทบทั้งหมดไปด้วยอย่างเงี้ยนะก็จะทำให้ มันกลมกลืนเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะเวลาเราภาวนานะ ในคำบริกรรมมันต้องบอกไม่ได้สำคัญหรอกคุณจะพุทโธก็ได้คุณจะขวายังหนอซ้ายยังหนอก็ได้เวลาเดินจงกรมเนี่ยแล้วคุณจะท่องอิติปิโสภควา อะไรก็ท่องไปเถอะไอ้ที่เราคิดว่าพอท่องแล้วรู้สึกว่าเออจิตมันอยู่กับอาการของกายที่กำลังเคลื่อนไหวได้ดีอันนี้ไม่ผิด ดีก็ปล่อยให้จิตคิดฟุ้งซ่านขาก็เดินไปใจคิดไปไหนก็ไม่รู้ นะอันนั้นเดินเรื่อยเปื่อยไม่ใช่เดินจงกรมนะ หรือต่อให้ตั้งท่าเดินจงกรมเอาเป็นเอาตายอยู่เนี่ยนะ นะแต่ถ้าจิตมันคิดไปเรื่องอื่นมันก็ไม่ใช่เดินจงกรมละนะ จังกมติเนี่ยว่าเดินกลับไปกลับมา อย่างมีสตินะเดินอย่างรู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็อย่าไปบังคับจิตนะอย่างเช่นอย่าคิดนะขณะที่เดินจากนี่ไปถึงโน่นห้ามคิดนะอะไร อย่าไปห้ามโดยเด็ดขาดนะปล่อยเขาทำงานเลยคิดก็รู้ว่าคิดไป อย่าไปบังคับจิตนะ พอบังคับสักพักเดี๋ยวมันเริ่มมึนหัวเริ่มปวดไหล่แล้ว ถ้าปวดไหล่ปวดต้นคอไปว่าเริ่มเครียดแล้วแค่นั้นเองอย่าไปบังคับมันปล่อยเขาเป็นธรรมชาติไป นะ การปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่บ้านมีอะไรบ้าง <laughs> เหมือนมีเหมือนอยู่ที่วัดเลยโยม นะมีกายมีใจมันอยู่ที่วัดนี่แหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย นะ มันอยู่ที่วัดก็มีกายเวทนาจิตธรรมเป็นอารมณ์กรรมฐานไปอยู่ที่บ้านก็มีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนเดิมทุกอย่างถึงบอกว่าอย่าไปแบ่งแยก นะที่วัดดีกว่าหลายคนพอเข้ามาในวัดปุ๊บรู้สึกสงบเลยนะ ต้นไม้ร่มรื่นพอเข้ามารู้สึกเออมันดึงสติกลับมาได้ง่ายกว่าไม่เหมือนอยู่บ้าน ก็แง่ละ นะอยู่บ้านหันทางไหนก็มีแต่ของกูของกูของกูเต็มบ้านไปหมดจริงไหมล่ะ หมากูรถกูแมวกู ลูกกูหลานกูเต็มบ้านไปหมดห่วงไอ้โน่นห่วงไอ้นี่ไปเลยปรุงแต่งเรื่อยเปื่อย อยู่วัดไม่มีของกูสักอย่าง นั่นก็ของพระไอ้นี่ก็ของพระ นะทำจานแตกไปใบหนึ่งของพระไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ใช่ของกู นะเป็นอย่างนั้น นะเลยไม่มีอะไรต้องห่วงไง แต่มาอยู่บ้านไม่ได้ลูกหลานทำแก้วแตกไปใบเดียวโกรธเลย นะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลย สภาพจิตมันก็เลยต่างกันหน่อยนึงแต่พอเราฝึกไปจนมันเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยนะ มันก็จะเห็นเป็นเรื่องปกติไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่เสียง นกร้องไก่ขันนกอะไรเนี่ยหมาเห่าที่อยู่ในวัดมันก็เหมือนกับเสียงลูกหลานมัน เล่นกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำอยู่ที่บ้านมีค่าเท่ากันแล้วมันจะเลิกรำคาญไปเองอ่ะ นะเอาเสียงเป็นอารมณ์กรรมฐานเห็นไหมเสียง สวดมนต์ นะกับไอเสียงที่เด็กที่ก็เปิดทีวีมีเสียงร้องเพลงมีเสียงหนังเสียงดนตรีอะไรมีค่าเท่ากัน นะ อย่าไปตั้งแง่ว่าไอ้นี่เสียงที่ดีไอ้นี่เป็นอารมณ์ที่ดีไอ้นี่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีอะไรอย่าไปตั้งแง่ทุกอย่างเท่ากันหมด แค่นั้นเองวางใจให้มันถูกแค่นั้นแหละ นะ เวลาเดินควรควรกำหนดอย่างไรเวลานั่งควรกำหนดอย่างไร เวลาเดินก็รู้ว่าเดินเวลานั่งก็รู้ว่านั่ง นะ โยมอย่าไปติดกำหนดอะไรไอ้คำกำหนดของโยมคืออะไรอ่ะ นี่คือปัญหาของคนไทยนะเวลาเราครูบาอาจารย์ท่านอธิบายแต่ละสำนักเนี่ยอธิบายต่างกันทั้งที่ นะพอไปดู ภาษาอังกฤษนะอันเดียวกันอย่างเช่นท่านใช้คำว่าอนุปัสสีเงี้ย นะ อนุปัสสี กายานุปัส กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเงี้ยนะเวลารู้กาย นุปัสสนาหรือนุอนุปัสสีอนุปัสสะตัวนี้มันแปลว่าตามดู นะ นะตามดู นะตามดูนี่แปลว่าอะไรแปลว่า observe <laughs> แปลว่าสังเกตนะแปลว่าอะไรได้อีก แปลว่า awareness อย่างนี้ก็ได้ นะแปลว่า ตื่นตัวตื่นรู้อะไรเงี้ย นะ compassion อย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้นพอไปดูความหมายของภาษาอังกฤษอาตมานึกถึงบอกว่าถ้าอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องอ่านภาษาอังกฤษช่วยมันจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น เพราะเวลาไปดูภาษาไทยกำหนดรู้อ่ะมันอะไรว่ากำหนดรู้นี่ต้องทำยังไงต้องพุทโธเหรอ ต้องพองหนอยุบหนอแล้วถึงจะเรียกว่ากำหนดใช่ไหม เอาไปดูอีกเล่มนึงบอกพิจารณาอย่างเงี้ยไปดูอีกเล่มนึงทั้งที่ศัพท์เดียวกันนะ นะ ไปดูอีกเล่มนึงก็แปลว่าสำเนียก พึงสำเนียกว่าอย่างเงี้ย งงไปหมดเอ้ยไม่รู้หมายถึงอะไร เฝ้าสังเกตรู้มันอยู่เดี๋ยวนี้ดูมันอยู่ พิจารณาอยู่ นะสังเกตดูอยู่อะไรเงี้ย นะ ซ่อมเบิงภาษาภาษาลาวนะ <laughs> ใส่ ซ่อมเบิงซ่อมเบิง อะไรเงี้ย นะก็แค่นั้นเองก็ดูมันอยู่ตอนนี้เดินอยู่เนี่ยขาเป็นอย่างนี้อาการของขาที่มันเคลื่อนอยู่เป็นอย่างนี้ นะอาการของใจเป็นอย่างนี้สังเกตดูมันเรื่อยไปอย่างนี้นะ มันไอ้คำว่ากำหนดรู้ของโยมคืออะไรอาตมาไม่รู้ละ ถ้าจะถ้าจะให้แนะนำคือเลิกกำหนดซะ แล้วรู้ให้มันสบายสบายกว่านั้น นะเดินก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้เฉพาะเท้ารู้มันทั้งตัวที่กำลังเดินอยู่นั่นแหละเพราะมีความเคลื่อนไหวทั้งตัวมันจะรู้สึกผ่อนคลายมากกว่า นะถ้าเป็นเพ่งอยู่เฉพาะเท้านะพักเดียวแล้วก็มึนหัวแล้ว นะ นะเวลานั่งเหมือนกัน รู้อาการของกายที่นั่งตั้งตรงอยู่ตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นนะพระเจ้าบอกงั้นนะอุชุกายังนะตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นคง แต่อยู่ที่ว่าโยมจะกำหนดรู้อะไรบางคนชอบใช้อานาปานสติก็รู้ลมหายใจเข้าออก นะบางคนชอบรู้อิริยาบถย่อยอิริยาบถใหญ่บางคนชอบดูธาตุอย่างเงี้ยดินน้ำไฟลมนั่งอยู่แล้วมันร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ย นะรู้ว่าพิจารณาว่าไอ้นี่เป็นธาตุไฟนะตรงไหนที่มันมีลักษณะแข็งก็เป็นธาตุดินอย่างเงี้ย นะตรงไหนที่มัน เคลื่อนไหวไปมาได้นะลมหายใจเข้าออกไอ้นี่เป็นธาตุลมอย่างเงี้ยเป็นต้นพิจารณาโดยความเป็นธาตุก็ได้ มีเยอะแยะนะโยมไปดูในมหาสติปัฏฐานตอนนี้กำลังทำหนังสือเล่มนี้พยายามทำออกมาให้ ให้โยมอ่านแล้วเข้าใจให้มากที่สุดอยู่ตอนนี้นะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ย นะเดี๋ยวรอเล่มนี้ออกมานะ <laughs> ประมาณออกพรรษาแล้วนะ พยายามจะทำให้มันเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้เพราะจะต้องตรวจบุ๊บ นะ ทั้งอาจารย์ที่อยู่ในอังกฤษตอนนี้นะอาจารย์ฝรั่งที่อยู่ในอังกฤษทั้ง นะ อีกคนหนึ่งอยู่ปากีสถานนะเป็นชาวปากีที่เขามีพื้นฐานรู้ภาษาบาลีอยู่ด้วยจะให้ดูตรงนี้ด้วยแล้วก็อาจารย์ ทั้งหลายบรรดาด็อกเตอร์ทั้งหลาย นะ ที่เก่งภาษาอังกฤษจะให้เข้ามาช่วยดูว่า นะ ไวยากรณ์ถูกไหม กลัวอย่างเดียวคือกลัวไวยากรณ์นะไอ้ศัพท์นี่ไม่กลัวเท่าไหร่ กลัวไวยากรณ์เดี๋ยวฝรั่งจะอ่านไม่รู้เรื่อง นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอ่านเล่มนี้เผื่อจะเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะ งั้นโยมไปรู้ให้เป็นธรรมชาติก่อนก็แล้วกัน นะ พระอาจารย์สอนให้ดูกายดูใจตัวเองวันแรกโยมเดินจงกรมดูกายเคลื่อนแต่โยม ไปเห็นกายคนที่กำลังเดินสวนมามีความรู้สึกว่าเป็นก้อนธาตุโยมก็สงสัยว่าดูกายคนอื่นได้หรือไม่ได้สิ รู้ในรู้กายในกายภายในบ้างรู้กายในกายภายนอกบ้างที่เราสวดกันเมื่อเช้านี่เห็นไหม แปลว่าอะไรกายภายในคือกายของตัวเองเนี่ยกายภายนอกคือกายของคนอื่นนี่แหละแล้วมันจะเห็นในลักษณะการเดียวกันเลยก็เห็นเป็นเพียงก้อนธาตุ นะเห็นแค่พลังงานสสารชนิดหนึ่งที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาแค่นั้นเองถ้ามันเห็นถูกนะ มันก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเลย นะใช้วิธีการอย่างเดียวกันนั่นแหละ เห็นกายในกายคือรู้ว่ากายมันเป็นกายอย่างนั้นจริงๆนะกายที่มันเคลื่อนอยู่จริงๆไม่ใช่กายใครไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาอะไรเงี้ยนะ นะรู้ว่ามันเป็นกายอาการของกายที่เคลื่อนอยู่คำว่ากายแปลว่าหมู่แปลว่ากลุ่มแปลว่าเซต เห็นไหมอันนี้คือความหมายของว่ากายเห็นไหม แปลหลายอย่างมารวมกันยังเรียกว่ากาย นะไม่ใช่ก้อนอัตตาตัวตน ตัวตนของกูไม่ใช่นะ นะมันมีเซลล์มีแม้กระทั่งเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในนี้ด้วย นะมีทั้งไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าระบบประสาทใช่ไหมนะ นะเยอะแยะไปหมดในร่างกายเนี่ยที่มันประกอบรวมที่เราเรียกกันว่ากายกายเนี่ยมันถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะเห็น มันจะเริ่มเห็นของจริงชัดเจนขึ้นเป็นอย่างนั้นนะ พระอาจารย์ก็บรรยายทำให้ฟังเรื่องนี้พอดีเหมือนพระอาจารย์รู้จิตคนเวลาสงสัยข้อไหนพระอาจารย์ก็จะบรรยายฟัง อาตมาไม่รู้จิตใครทั้งนั้น นะ นะอาตมาก็พูดเรื่อยเปื่อยไปแล้วถึงจะไปรู้อะไร นะจิตมันรู้ อาตมาไม่รู้ จิตมันรู้ เวลาเราปฏิบัติไปมันจะเราจะเห็นสภาวะอย่างนี้เองอันนี้อาตมามองว่าเป็นของเด็กเล่นนะ นะ เดี๋ยวมันรู้ของมันเอง เดินสวนกันรู้เลยจิตอีกคนเป็นยังไง แต่ถ้าตั้งท่ารู้ไม่รู้นะมันรู้มันเอง อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยมันรู้มันเอง นะ แล้วพอตั้งท่ารู้เพี้ยนเลยผิดเลย นะมันเวลามีใครมาทักจิตคนนี้เนี่ยเป็นจิตเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมีหลวงพ่อท่านหนึ่งเนี่ยนะที่เราดูกัน บางคนพอไปหาหลวงพ่อองค์นี้พอท่านทักปุ๊บ ไม่เห็นตรงเลย จะตรงได้ยังไงพอตั้งท่าจะรู้ไม่มีทางตรง ถ้าไม่ตั้งท่าจะรู้มันจะรู้เวลาจิตมันมีสมาธิอยู่อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากนะเวลาอาตมานั่งพูดโยนอาตมาก็พูดด้วยเปื่อยไม่เคยเตรียมตัวมาพูด ถึงนั่งพูดก็พูดไป ตรงกับใครก็แล้วไป ในนั่งอยู่กันยี่สิบสามสิบคนตรงคนนึงก็อาตมาก็เก่งแล้วใช่ไหมโอ้รู้วาระจิต อีกอีกยี่สิบเก้าคนพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยจะบอก ก็จะแค่นั้นเหมือนคนให้หวย นะให้หวยไปเลขหนึ่งพันคนเอาไปซื้อหวยถูกคนหนึ่งโอ้อาจารย์แม่นเลย เหมือนกันนั่นแหละ นะ อย่าไปเที่ยวยกให้พระเป็นผู้วิเศษนะเดี๋ยวขึ้นหิ้งแล้วมันจะลงยากไม่ใช่อะไร นะ พระโสดาบันไม่สงสัยในวิจิกิจฉาไม่สงสัยในพระรัตนตรัยคนส่วนมากก็ศรัทธาในพระรัตนตรัยแสดงว่าต้องมีข้ออื่นอีกใช่ไหมที่จะเป็นพระโสดาบันเอาแง่ละ จะแค่ละไม่ใช่แค่ละความสงสัยนะ นะละอะไรสักยะทิฏฐิอันนี้ตามหลักนะวิจิกิจฉาศีลปตะปรามาสสามข้อพระโสดาบันนะหนึ่งเลิกสงสัยในมรรคผลนิพพานละ เลิกสงสัยในพระรัตนตรัยมีศรัทธา อันไม่หวั่นไหวนะศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยนี่พระโสดาบันนะ นะมันเชื่อสนิทใจเชื่อไม่ใช่ เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมแม้จะไม่เคยฟังเรื่องกรรมมาจากไหนเลยก็เชื่อสนิทใจเพราะมันเห็นอยู่ข้างในนี้ มันเห็นเลยว่าพอเราไปทำอะไรผิดมาหน่อยเดียวมันส่งผลเดี๋ยวนั้นทันทีตบยุงสักตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวพอนั่งสมาธิเอาละเหมือนถูกยุงกัดอยู่นั่นแหละ แล้วไปบี้มดสักตัวมันมีมดมาไต่มากัดตรงนู้นตรงนี้อย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยมันเห็นชัดเจนเวลาไปพูดอะไรไม่ดีขึ้นมาเดี๋ยวจะต้องมีคนมาพูดอะไรไม่ดีกับเรา อะไรเงี้ยมันเห็นมันส่งผลเร็วมาก เวลาเราภาวนาเนี่ยมันจะเห็นอย่างนี้ชัดแต่ละคนไม่ภาวนาผลแห่งกรรมส่งผลไหม ส่ง ส่งแต่ไม่เห็น ส่งแล้วก็ไม่เห็นคิดว่าซวยกูต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้รดน้ำมนต์แค่นั้นเองคนทั่วไปคิดแค่นั้นแต่คนภาวนาจะเห็นว่าโอ้กินเพิ่งทำเรื่องนี้ไปเมื่อวานเองโอ้วันนี้มันส่งผลแล้วเว้ยอะไรเงี้ยมันเห็นชัด ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วนะไม่ใช่เฉพาะกรรม กรรมชั่วอย่างเดียวนะกรรมดีก็เป็นตรงที่ให้ทานไว้เนี่ยแป๊บเดี๋ยวมีคนมาให้ละ อาตมาพิสูจน์เรื่องนี้บ่อยมากโดยเฉพาะเรื่องให้เนี่ยนะ นะให้ไปพันหนึ่งเดี๋ยวกลับมาสองพัน ให้สองพันเดี๋ยวกลับมาสามพันอยู่อย่างนั้น นะไม่นานเลยนะ นะหรือบางทีอยากจะทำนู่นทำนี่ในวัดแค่คิดนะยังไม่ทันได้พูดเลย โยมมาถวายละโยมมาเป็นเจ้าภาพให้ละ เนี่ยอันนี้เรื่องธรรมชาติมากธรรมดามากนะอันนี้ นะเพราะฉะนั้น มันเลิกเลยเลิกสงสัยในธรรมะที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้ เลิกสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้าในคุณของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนี่อย่างแรกเลย นะ อันที่สองก็คือสักกายทิฏฐิที่สำคัญที่สุดคือสักกายทิฏฐิความเข้าใจผิดว่ามีตัวตนเนี่ย อันนี้เด็ดขาด ยกแขนขึ้นมาแขนกูแขนกูเนี่ยจิตมันต้านทันทีเลยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของใคร นะแม้จะยึดอยู่นะอุปทานยังละไม่ได้นะมีแต่พระอรหันต์ละอุปทานได้นะแต่ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วในตัวสักกายทิฏฐิตัวนี้ความเข้าใจผิดๆว่ามีตัวมีตนเนี่ยมันถูกตัดขาดทันที แม้จะยังไม่ได้ละกิเลส โลภะโทสะโมหะอะไรสักข้อก็ตามเนี่ยแต่ความเข้าใจผิดหรือมิจฉาทิฏฐิถูกละแล้วเพราะฉะนั้นพระโสดาบันจึงเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ จึงตายเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ นะถึงจะตายเกิดตายเกิดก็ไม่ ก็ปิดอบายภูมิแล้วอ่ะไม่ต่ำไปกว่ามนุษย์อีกแล้วงั้นเถอะไม่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอีกแล้วเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เวลาเรามาภาวนาเนี่ย ลุยให้ถึงที่สุดนะอย่างน้อยให้ได้เป็นพระโสดาบันในชาตินี้ อย่ารอชาติหน้าเพราะชาติหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรเลย อย่างสมมติว่าโยมปฏิบัติไป เหยาะๆแยะๆทำมั่งเล่นมั่งนะเพราะขี้เกียจกูก็เลิกอะไรเงี้ยเพราะสุขภาพไม่ค่อยดีกูก็เลิกทำเงี้ยนะ ยังไม่ถึงความเป็นพระโสดาบันนี่นะ ชาติหน้าจะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ทีเนี้ย นะเกิดเป็นหมาเป็นแมวทำไงทีเนี้ย กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนงั้นนะ <laughs> ตายไปชาติหนึ่งเสียเวลาอีกชาติหนึ่งเนี่ยนะ นะแมวก็น่ารักดีกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่แค่นั้น นะ นะ มันเสียเวลาชีวิตไป นะและอีกข้อหนึ่งที่จะละได้ก็คือศีลพัตตปรามาส นะท่านแปลว่าลูบคลำศีลพรต ซึ่งฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยยอมรู้เรื่องไหมลูบคลำศีลพรต แปลว่าละความงมงายที่คิดว่าไปพรมน้ำมนต์นะจะถึงจะโชคดีต้องไปไหว้ต้องจุดธูปกี่ดอกโน่นนี่นั่นในเรื่องไร้สาระทั้งหลายพวกนี้มันโยนทิ้งไปหมดเลยเครื่องรางของขลัง ปลุกเสกเลขยันต์อะไรพวกนี้โยนทิ้งไปหมดเลยมันไม่เชื่อแล้ว นะมันรู้แล้วว่า นะ เราจะโชคดีหรือโชคร้ายอยู่ที่กรรมที่เราทำทั้งนั้นเลย จะโชคดีหรือโชคร้ายอยู่ที่การวางใจของเรา เรื่องราวบางเรื่องถ้าเราวางใจถูกก็กลายแค่ก็กลายเป็นเรื่องปกติถ้าวางใจไม่ถูกก็กลายเป็นความซวย ทุกข์อยู่ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องนึงดีแล้วสังเกตดูเราทุกข์กับเรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งนั้นเนี่ย นะไม่ได้เป็นสาระอะไรแล้วที่ทุกข์อยู่เนี่ย นะไปดูเอา นะมันจะละความ ความเข้าใจผิดว่ามีตัวมีตนละ นะความงมงายทั้งหลายได้นะละวิจิกิจฉาความสงสัยในการประพฤติปฏิบัติได้มีสัมมาทิฏฐิ นะมีความศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยนิพพโสดาบัน นะ นะถ้าจะพูดอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าท่านกล่าวว่าเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ศีลภายในนะไม่ใช่ศีลข้างนอกแล้วนะศีลภายในคืออะไร สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะไหมพูดจาถูกต้อง นะไม่ได้ไม่ไม่คิดจะพูดโกหกหลอกลวงใครละพอมีสัมมาวาจานะไม่ได้คิดจะไปพูดให้ร้ายใครไป ส่อเสียดใครไปพูดเพ้อเจ้อละพอเห็นแล้วว่าไร้สาระเสียเวลาชีวิตนะ นะศีลนั่นศีลท่านสมบูรณ์อย่างนี้นะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะคือ การกระทำอะไรก็ตามที่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผู้ผิดในกามนะก็เลิกทำหรือแม้ ศีลอาจจะยังอาจจะมีขาดอยู่บ้างนะถ้าบางที่ท่านว่าอย่างนี้นะแต่จะไม่ใช่การทำผิดที่ทำให้ลงอบายเพราะพระโสดาบันปิดอบายได้แล้ว ไอ้การทำผิดร้ายแรงจะไม่ทำเพราะสติท่านทันอยู่สติแม้จะไม่เต็มร้อยแม้จะมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สติท่านก็เร็วกว่าปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป นะเยอะยกเว้นกรรมที่ไม่ได้ตั้งใจทำเดินไปไปเหยียบมดตายอย่างเงี้ยเหยียบหอยทากตายฝนตกนี่หอยทากเยอะแยะในวัดเนี่ยมองไม่เห็นเลย นะมาเดินอยู่แต่เมื่อไหร่รู้เหยียบแก๊กแบนแต่แต่ไปแล้วเนี่ย นะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยไม่ใช่กรรมที่จะทำให้ลงอบายแค่นั้นเอง นะ นี่เป็นต้น นะหมดแล้วคำถาม พอกลับบ้าน ช่วงจุลกฐินโยมก็มารับหนังสือกันนะแจกฟรี <laughs> ไม่มาไม่ให้นะ หืม ใช่ใช่ นะภาษาโรมันภาษา อังกฤษภาษาไทยภาษาบาลีนะ ที่จริงก็ ว่าแล้วก็มีอยู่สามภาษานะเพราะโรมันก็คือโรมันบาลีใช้อักษรโรมัน นะส่วนบาลีก็ใช้อักษรไทยนั่นแหละนะ <laughs> เป็นอย่างนั้น นะอนุโมทนาด้วยกับทุกท่านเนาะที่มาอยู่ปฏิบัติ ปฏิบัติให้ตัวเองด้วยปฏิบัติให้คุณแม่ด้วยเนี่ยนะในช่วงวันแม่เนาะ นะ แล้วก็อย่าหยุดอยู่แค่นี้นะกลับไปไปทำต่อไปฝึกให้มันต่อเนื่อง อย่าให้เสียเวลาชีวิตไปอีกนะไม่มีเวลาแล้วนะบางคนไม่มีเวลาแล้วนะ <laughs> โดยเฉพาะนั่งข้างหลังเนี่ยนะ ไม่มีเวลาแล้วนะ เร่งฝึกฝนตัวเองมันจะทุกข์ขนาดไหนปางตายขนาดไหนก็อย่าทิ้งสติขอแค่นั้นนะ เช็คตัวเองเวลาไปอยู่บ้านนะ ที่เวลาเดินยืนนั่งนอนมีสติรู้สึกตัวอยู่ไหมถ้ารู้สึกตัวอยู่ใช้ได้ทั้งนั้นให้ทุกข์ขนาดไหนก็ใช้ได้ แต่ถ้าสุขมากเหลือเกินแต่ไม่มีสติอยู่เลยนะไม่ได้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาความสุขหรือความสงบเป็นประมาณเอาสติและสัมปชัญญะเป็นประมาณ นะแล้วก็พยายามรู้สึกตัวต่อเนื่องไปอาจจะไม่ได้มาเดินจงกรมนั่งสมาธิจะเก็บกวาดเช็ดถูอะไรอยู่บ้านก็ก็แก๊กแก๊กลูกหลานก็กลับ ก็ไปทำงานทำการหมดแล้วเหลือแต่ ตายายอยู่บ้านนี่ก็ฝึกตัวเองไปเพราะสองคนตายายก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้ววันๆเนี่ยนะ นะคุยกันจนเบื่อแล้วอยู่กันมาทั้งชาติแล้วเนี่ยก็อยู่กับตัวเองที่นี่นะฝึกตัวเองไปทำให้เป็นนิสัยอย่างนี้เลย นะพอมันเผลอปุ๊บให้มันรู้สึกตัวมันขยับตัวหน่อยให้มันรู้สึกตัวนะให้มันต่อเนื่องเนืองๆแล้วมันจะไปช่วยในขณะที่ไปถึงจิตสุดท้ายของชีวิตนะ นะมันจะไม่ลงไปในอบายนะสติมันจะดึงกลับมาได้เร็ว นะตัวสติเองมันตัวกุศลอยู่แล้วนะมันจะทำให้จิตเรา มีกุศลเป็นเนืองๆเห็นไหมแม้จะไม่มีเรี่ยวแรงจะไปทำบุญที่วัด ลูกหลานไม่ไปส่งก็ไปไม่ได้บางคนพออายุมากเข้านะอยู่บ้านนั่นแหละทำบุญอยู่ที่บ้านนะทำมันทั้งวันด้วยการเจริญสติเนี่ยทำให้เป็นนิสัย นะถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จะช่วยให้ นะอย่างน้อยก็เป็นอุปนิสัย นะเป็นอุปนิสัยเป็นจิตใต้สำนึกที่มันจะฝังรากลึกอยู่ในจิตของเราต่อให้ยังไม่ บรรลุอะไรในชาตินี้ในภพชาติต่อไปจิตก็จะน้อมเข้ามาหาการเจริญภาวนาการฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ง่ายเป็นอย่างนั้นนะก็ขอให้ทุกท่านมีสติปัญญาเป็นเครื่องนำทางชีวิตนำตนให้พ้นทุกข์พบสุขอันเกษมสารกล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ